สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดคอมเมนต์โพสต์ Facebook นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะ เพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social ได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น คิว อาร์ Code ด้านล่างเพื่อสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมให้เพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันก่อนได้เลยนะ คลิกเข้ามากรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเอาเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้นะผมก็กดสมัครใช้งานได้เลยนะ หลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนที่ดูส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนด้านแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผม เพื่อนเลือกในส่วนของ Facebook ได้เลย ในส่วนของหมวดหมู่เลือกหมวดหมู่ที่เพื่อนต้องการนะผมก็ เป็นหมวดหมู่ในส่วนของเพิ่มคอมเมนต์นะผมที่ผมพาเพื่อนทำนะ เอาบริการนะเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมเอาไปในส่วนของลิงก์ไป copy ลิงก์อ่าใน ลิงก์ในส่วนของโพสต์ที่เพื่อนอยากเพิ่มยอดคอมเมนต์ได้เลยนะ เป็นโพสต์นี้กดปุ่มแชร์ด้านขวาตรงนี้นะผมแล้วก็จะมีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่นะ กดวางลิงก์ได้เลยนะผมก็ใส่จำนวนที่เพื่อนต้องการนะผมก็ จำนวนก็คือคอมเมนต์นั่นเองนะผมผมก็เขียนมาไว้แล้วนะผมสิบคอมเมนต์เลยนะ กด copy แล้วก็วางคอมเมนต์ที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะผมว่าเขียนคอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยนะ เอากดสั่งซื้อได้เลยนะผม คือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้เนาะตอนนี้ยอดคอมเมนต์ของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะก็รอสักพักหนึ่งนะระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์เพื่อนๆเลยละกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อเนี่ยผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่เป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะผมซ้ายบนตรงนี้เป็นเลขรหัสออเดอร์นะผมรายละเอียดต่างๆก็จะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะผมตรงกลางนี้เลยนะ ก็สามารถดูข้อความได้นะผมที่เราพิมพ์ไปนะ นี่นะครับผมที่เราพิมพ์ไปนะ ในส่วนของสถานะก็จะบอกอยู่ตรงนี้รอดำเนินการนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะ อันในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมีสามช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet Cryptocurrency นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะผมก็ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลย แล้วขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะอันในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆออกมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะกรอกรายละเอียดต่างๆไปนะผมแล้วก็กดส่งตัวไปได้เลยนะหรือว่าจะแอดไลน์ตรงนี้ก็ได้นะขวาบนก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปมันจะเป็น คิว อาร์ Code ให้เพื่อนสแกนแอดไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนเนาะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลย จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะผมถือว่าเป็นอะไรได้เสริมรายได้พิเศษนะเราอีกช่องทางหนึ่งเลยนะซีรีส์หนังจีนหากเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบ ห้าร้อย บาทนะผมก็สามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผมมีซีรีส์ให้เพื่อนเลือกมากถึง สี่ร้อย เรื่องกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้นะผมผมคิดว่าคอมเมนต์ที่ผมเพิ่มไปนะมันจะเพิ่มมาแล้วต้องขอไปเช็คดูก่อนนะ อันเรียบร้อยนะผมก็ทยอยเพิ่มมาแล้วนะผมก็กด refresh ดูสักทีหนึ่งนะ กด refresh มาเรียบร้อยแล้วผมนี่นะผมคอมเมนต์ที่เพิ่มไปนะผมก็เพิ่มมาแล้วนะครับ ถือว่าเพิ่มมาแบบรวดเร็วเลยจริงๆนะผมเดี๋ยวกดเป็นคอมเมนต์ทั้งหมดนะผมนี่เลยนะครับถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดคอมเมนต์อะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะผมหากเพื่อนๆสนใจใช้บริการเว็บไซต์นะผมสามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ